I never trust anything to survive. Oh no, that's all I'll be alright. Oh no, that's why you take me back. Oh no, that's the price I must pay. I'm gonna leave you, nothing to take anymore.
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมก็วันนี้นะฮะเราก็อยู่ในเกม Minecraft เอ้ยไม่ใช่ Minecraft ดิไอ Unturned นะครับ <laughs> ติดนิดนึงนะคือกับเกม Unturned นะครับผมกับมีใครบ้างครับผม
ชับปุยเอ้ย นายปีนแหกทีวีนครับ
ครับผมแล้วก็อีกคนนะครับ
ใครเนี่ย นี่ใครเนี่ย
ลีออนเพชแนลฮะ
นี่ใครเนี่ย
ครับผมรู้สึกว่า
เออ
Leon Channel เนี่ยจะ สะอึกนะฮะก็เลยยังไม่ได้ถ่ายสักทีนะฮะ เฮ้ยกระสุนลูกโม่เหรอ
ของเขาเขาใช้ลูกโม่
<coughs>
เอาไป
เฮ้ยเจอเสื้อ
อือฮึ
เจอเสื้อ
นะครับผมซึ่ง
เจอเสื้อเจอเสื้อ
ยิงไม่ออก
เจอเสื้อเจอเสื้อเจอเสื้อกลัวไหมเนี่ยกลัวไหมเนี่ย
<laughs> นะก็เราอยู่ในซึ่ง เราจะเล่นกันนะครับไม่กี่คนนะฮะอะไรประมาณนี้ซึ่งUnturned นี่จะอัพลงนะฮะ
กลัวไหมกลัวไหมเนี่ยกลัวไหมเนี่ยอาวุธเนี่ย
ไม่ <laughs> กลัว
เฮ้ย41
เฮ้ยนี่มันเสื้อนี่ ตัวไหนสวยกว่ากันวะ ตัวนี้ดีกว่า เฮ้ย
เฮ้ยคันนั้นน้ำมันเยอะกว่านะไม่เปลี่ยนคันไหม
โดโด
แบ่งกันใช้เถอะ
ลาก่อน
ดีฮะ
ชน
ในนี่คือการจี้รถฮะ <laughs> ผมมี
อือ
<laughs> เดี๋ยวเราไปเมืองเดี๋ยวเราไปเมืองด้านข้างกันนะครับผมซึ่งเป็นเมืองอะไรนะที่มันติดกับตรงทะเลนะฮะเดี๋ยวเราไป
แต่ตัวอะไรวะ
เนอะ
ดูเมืองตรงนั้นกันฮัลโหล
บีบแต่ตัวอะไรอ่ะ
กดคลิกซ้าย
อ๋อนี่ไงบีบแต่ด่าพ่อ
อืม
อ๋อโอเค
ก็มีคนหลายคนนะ request มาบอกว่าคือง่ายว่าอยากให้เล่นเกมอื่นมากนอกจาก Minecraft ก็เลย เล่นเกมอื่นในบน Steam บ้างนะครับ
เฮ้ยมีคนตะโกนไม่ไม่
เอาที่สบายใจนะ
<laughs>
เฮ้ยมีคนต้องการเขาจะเหลือไฟแล้ว
เขาอยู่แถวไหนถามมันดิ
โอเค ปึ๊บ
เฮ้ยชน เฮ้ย
อ้าวทำไมคนเดียว
เสียดาย
<laughs> ทำไมคนเดียวกันพูดวะ
โอเค
ทำไมพูดเหมือนกันหมดเลยอุ้ยพี่
งงงงงงเอาน่ากลัวไหมเนี่ย
<laughs> จริงๆน่ากลัวอีกนะ
ทำไมคนเดิมพูดเหมือนกันหมดเลย
เฮ้ย ตกใจหมด
เออ
ค่ายทหารใหญ่
ก้าว
ค่ายทหารใหญ่มาอยู่ตรงไหนนะจะไปเอาขวดน้ำแล้วหน่อย
ขวดน้ำ
ขวดน้ำที่มาเติมน้ำได้ตลอดคือตอนนี้น้ำนี่95แล้วนะ
เจอเศษผ้าเอ้ยเจอยาเฮ้ย
น้ำเอ้ย
ร้านยามียาเยอะเลยอะ
เมาก็ได้นี่น้ำมีให้
ไหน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 
ร้านยามียาเยอะฮะ
อุ้ยไอ้น้ำมันติดพิษไปใช้ไปก่อนเถอะ
กึก
กินไปกินไป
เพื่อความอยู่รอดก่อน ขึ้น เอ้ย
ตอนนี้ติดพิษ 62% แล้ว
ติดพิษตอนนี้ติดพิษ33เอ้ยเออนั่นแหละ
หิวน้ำ
ผมเช็ดเท้าเขียนว่าโอโลด้วย
อืมโปโลด้วยเหรอไม่ใช่โอโจ้เหรอ
<laughs>
ตีสมัยคนเดียวเลยเนี่ยตัวไหมนะฮะ
เย่ เร็วดิเราได้อาวุธอะไรด้วยยาวขึ้นกว่าเดิมเป็นไงอ่ะ
โอ้ยใหญ่ยาว
มา สติ๊กเหรอผมเอามาเชเต้
มันใหญ่ยาวขึ้นกว่าเดิมด้วย
ดาบบางละจันนั่นเอง
แน่
ฟูด
คือแอปเดี๋ยวนี้คือไม่ค่อยมีเกมเลย cast นะครับผมก็เลยมาหาเกม stream cast นะฮะ มานี่แหละเดี๋ยว
ซึ่งเกมสตรีก็เป็นเกมฟรีนะที่ cast อยู่ตอนนี้นะ
เกมฟรีฮะเล่นเล่นทุกอย่างที่เป็นเกมฟรีฮะเออ
มีอีโต้
ไม่มีตังค์นะง่าย
มีใครเลื่อนรถไหมมีเราคนเดียวสินะ
ๆก็12ครับผม
จะเหลือสักครับ
อ๋อใช่
62% แล้ว
เดี๋ยวนะมาผิดทาง
อ๋อครับใช้หมดแล้วขอโทษ
เรามี bandage อยู่
แย่จัง
แย่จังอะอะไรวะ สะอึกอยู่แล้ว
มีน็อตด้วย
นะฮะเฮ้ยอะไร กระบอง หมวกเหรอ อืม
เงอะ
หมวก
เจอแก๊ส เฮ้ยเฮ้ย
อืม
ไม่ทัน
Love you see the love with day เออไม่เป็นไรทำเฮ้ยตามได้เติมได้เติมได้
นี่เติมน้ำมันได้ป่ะเนี่ย ดูดน้ำมัน
เติมน้ำมันได้เติมน้ำมันได้
ตรงนู้นตรงนู้น
เอารถคันไหนมา
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอารถทั้งสองคันมาเดี๋ยวเติมน้ำก่อน
อ้าวเจอถังน้ำมันอีกแล้ว
เอามา
เติมเก็บไว้ทั้งสองอันเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้แน่ๆแหละ
เอารถมาเหรอ นี่ไงมาเอารถดิเดี๋ยวเราไปดูคันเขียวเออ มีสองคันนะ
แป๊บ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 
มาเร็ว
อาหาร อาหารอาหาร
บอ
น้ำมันเต็มถัง
โปเตโต้
บอมาไง
กลับไปเอารถคันเก่ากัน
ไม่สนว่าจะต้องติดพิษเท่าไหนผมแค่ต้องรอดชีวิตจากการกินน้ำให้จงได้ ติดพิษหก
เงย
เฮ้ยรถยกหน้า
ติดพิษ60แล้ว วิตามินเราไม่มีปะเนี่ย นี่ไงวิตามินหนึ่งอันให้ใช้ก่อน
เนี่ย
อึ๊บใช้ก่อนวิตามินวิตามินช่วยอะไรได้เนี่ยโหลดไปเพียงแค่เท่าไหร่วะ5%เองอะ
เติมน้ำมัน ไว้
ทำไมคุณไม่ขับรถเราไปใกล้ๆนี่คุณฉลาดหรือเปล่า
มี ไม่ได้
ฮะแบบนี้
ผมงอฮะ โอ้ย
อะไรอะไร
ใส่ผ่านหน้า
ขับไปใกล้ๆแล้วก็อย่างเงี้ยมันจะสะดวกกว่านะว่า
เฮ้ยผมหายสะอึกแล้ว
เปิดไฟเลี้ยวก่อน
Love seen you every day
ผมหายสะอึกแล้ว ดีใจไหมเย
ดีใจ
่
ปิดซอยเลี้ยงเลย
You the every day
ไป
เฮ้ย
อะไร
มึงไปไหนของมึงเนี่ยฮะ
เนียนอะไร เนียนใช่ไหม
ไม่ อันนี้มันรถเราใช่เหรอ เต็มร้อยแล้วโอเค คันนี้ยังไม่เต็มร้อย
เติมน้ำมันเต็มถังก่อน
โอ้ยเติมถังเติมถังละเดี๋ยวเราเดี๋ยวเติมเผื่อไปด้วยหนึ่ง
เฮ้ยโอเคเต็มแล้ว โอเคเต็มแล้วไป
เดี๋ยวเติมเผื่อไปด้วยหนึ่งเฮ้ยมึงรีบไปยังไงเนี่ย โอ้โหมันรีบจังเลย
มาเตรียมไม่เฉย
อ๋อ ไปเบย
Let's see you
โลกแบบนี้ เราต้อง
every day เดี๋ยวเราค่อยไปทางนี้นะเดี๋ยวเราไปดูตรงไอ้ตรงสะพานนั้นก่อนเอ้ยติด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  โอ้ยติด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 
บอกเปล่าอยู่นะนี่คือการปล้นนี่เอา flare ปล้นเลยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยนะ
เอารถไหนมา
เฮ้ยหน้าขาวอ่ะผีหลอก โอ้ยจะติด
ชนมัน
เฮ้ยติดเฮ้ยชิบหาย
ฮะ
อ้าว
น่าติดแล้วไปซะ
<laughs> เฮ้ยติดแล้วไป
เงา กุ้ย
เอาแล้ว เฮ้ย
<laughs>
เนี่ยดีนะขับรถเป็น
ขอเก็บกระสุนปืนหน่อยแมบเรียบร้อย
หาย ทำไมทุกคนหาย
ผมขี่รถวิบาก
เงา
อืมอืมอืม
เฮ้ยลงน้ำลงน้ำเบรกเบรกเบรก
อืม
เอ้ยจม <laughs> รถจมน้ำ
เอาชิบหายไม่ เฮ้ยรถจอด โอ้ยกูสัตว์เติมเต็มร้อยโอ้ my god อะไรเนี่ยโอ้โหมาตรงนี้พอดีเลย โอ้โห เราขอโทษ
เล่นวะ
อุตส่าห์จอดไว้อุตส่าห์จอดไว้ตรงนั้นโอ้อุตส่าห์จอดไว้ตรงนั้นได้ดีทำไมต้องทำกันด้วยอ่ะโอ้โหอุตส่าห์รถหารถได้มาแพงอะเนี่ยลง
คุณนะ รถ
ไม่ได้ตั้งใจ
ดำน้ำดำน้ำลงไปเก็บมาเลย
เขาเรียกว่ารถดำน้
คุณนะเลือดเต็มร้อย
ไม่เป็นไร เราหารถใหม่ได้เพราะเรายังมีน้ำมันอยู่
เอ้ยแล้วมันดำน้ำได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ได้ป่าวะไม่ได้ไม่ได้ดำน้ำไม่ได้
ำไม่ได้ สู่ความวะอุ้ย
ถ้าดำได้ถ้าดำได้มีวิธีอยู่ไง
มา เอ้าแล้วมาทำไมเนี่ย
ต้องทำใจ
ต้องว่ายมาทำไม
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า
เอ่อพอ ไปเอารถมาให้หน่อยเร็วเร็วเร็ว จะ
ไม่มีรถแล้ว
อ้าว
มันมีรถพังอยู่อะ
รถเขียวอะ
มีรถพังอ่ะ
ไปสองคันเลย
ฮะ สองคัน
ลอกกันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวสองคันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวนะสองคัน
ก็รอบแรกผมขับไปแล้วแบบเอออะไรเงี้ย
แล้วมา
อาจจะแกล้งเล่นนิดหน่อยแล้วก็ลงไปสอง
แล้วรถอีกคันหนึ่งอยู่ไหน
นี่ผมไม่ผิดนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้วรถ
มันเบรกไม่อยู่นี่
เดี๋ยวนะ รถ
ตรงนี้มีคันหนึ่ง
รถอีกคันหนึ่งอยู่ไหนวะ
อยู่ด้วยกันอะไร
ผมไม่ผิดนะ
ไม่รู้
ตรงนี้มีรถพังอ่ะ
เออ
เดี๋ยวไปรถให้
มีนั่นแหละผิด
จะ
เออนั่นแหละ
เก็บของอยู่ไอ้บ้า
มีไม่ดูแลรถตัวเอง
เออมัวแต่เก็บของ
ก็ผมกำลังหาของอยู่ว่าอะไรวะ
ไม่เชื่อ
เออ เฮ้ยใจร้ายอ่ะว่าเราได้ไงเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อ
มันมาโทษเราได้ไง
แล้วนายไม่ทะเลาะไงเออ
อืม
เราต้องหารถคันใหม่มีรถคันใหม่นะ
นี่ไงซ่อม ซ่อมแป๊บ
น้ำมันน้ำมันใช่เฮีย
<laughs>
เราไม่ได้ซ่อม โอ้โห
ฮะ
น้ำมันไม่ได้ซ่อมไอ้บ้า
ไม่ได้ซ่อมเหรอ
เออ น้ำมันยกน้ำมันยกแล้วโอ้โหโอ้โห
เออใจเย็นใจเย็น
งั้นเติมน้ำมันไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ขึ้นรถไปเลยเอ้ยไอ้บ้า
ไปเติมน้ำมันไงมาตรงแก๊ส
เอ้ย เอารถคันเติมแล้ว
เติมไปแล้ว
เติมแก๊สด้วยเติมแก๊สด้วย
เติมอีกไงเติมอีก
NGV นะ
ฮะ เป็นทีวีด้วยนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับโอเค มีอะไรที่ทำให้มันหายได้ปะไอ้ที่มันพ่นพ่นพ่นนั่นน่ะอยู่ไหนวะ ไม่มีตรงเนี้ยอ้าวมีตะปูด้วยโอเค เอาแค่85พอนะเพราะว่าถ้าไม่มีที่ที่ช่วยให้มันเดี๋ยวมันก็ระเบิดอยู่ดี
คือรถเบล
หืมมีคนขอให้ช่วยอ่ะ
ได้ว่ามึงจะมาไหม
รอกำลังไปรอแป๊บรอแป๊บเดียว
เดี๋ยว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 ตรงไหนตรงไหน อ้าวเราไปนู่นเลยโอ้โหไม่รอกันเลยอ่ะ
ถอยถอยถอย
มีลองถามนี่อยู่ไหน
อ้าวขึ้นไม่ได้อ่ะ
เอา
ขึ้นได้ละ
เอาเวลาพิมพ์มาวิ่งหากันดีกว่าไหม
เฮ้ยมานั่งข้างหลังกันกด F3 มาเร็ว
เดี๋ยวกดด้วย
F3 F4
F3 F4 ว้าว ฮัลโหล
อือหือ
สวัสดีครับ
ดูแลบลิ้น
สวัสดี
อืม
ผม หน้าคุงนะ หน้าที่ไม่ใช่หน้าอุ้ยโอเห็นอันนี้เรียกว่าวิววิวด
อ้าว
คุณ
ีวิวด
ไม่มีคน
ี
คุณไม่ช่วยเขาเหรอฮะดูเขาสิ <laughs> อารมณ์ร้อนละ
เอาเฮ้ยใช้เป็นแบบนั้นดีกว่า เฮ้ยโอ้โหซอมบี้เฮ้ยจะจุดรถทำไม แป๊บ
เออเขาเรียกว่าอ้อม
แป๊บนะเราอยู่ไหนเนี่ย
แต่บ้านเรียกว่าเซอร์เวย์
เอ๊ะ เฮ้ยฟาร์มนี่นะเฮ้ยเอามีของอยู่ทำไมเราไม่ไปกันฮัลโหล
จะไปไหมเอารถก่อนไหม
เอารถก่อนเอารถก่อนเร็วๆเอารถก่อน หารถก่อนตรงไอ้ตรงค่ายทหารนั่นน่ะ เดี๋ยวนะแล้วเราไปมุมนั้นยังไงอ่ะเราจะไปที่นั่งอ่ะ
มันบอกฮู้เหมือนกัน มีรถไหมช่วยดูหน่อย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยคนนั้นอะ
เฮ้ยไปช่วยเขาเร็ว
อยู่แถวไหนบอกเขาสิ
คุยกับใครวะ สวัสดีจ้า
อ้าวมันนั่งมานั่งตอนไหนวะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
หาแล้วอยู่ไหนเดี๋ยวเราตามกัน
ซอมบี้ ถ้าระเบิดเนี่ยเราตายทั้งคันไหมเนี่ย
อืออือ
เออใจเย็นๆนี่รถคันสุดท้าย
อือ <laughs> ด้านหน้าไง
นั่นไง
ด้านหน้า รถที่เราจอดไว้อะ
นั่นไงอยู่นั่นไง มีอะไรจะบอก
ว่า
ไปแล้ว
ชิบหายแล้วผม
เงย
เอ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลก
ดวนบอกดิ อยู่ไหน ไอซี
โอ้ย ตีดิตี
เดี๋ยวรถแป๊บ
ช่วยกันหน่อยสิ
เราต้องหาคนนั้นให้ได้นะ
ใช่เจอกูจะรู้อยู่ไหนกูจะรู้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยได้ด้านหลังด้านหลังด้านหลังด้านไหนหลัง
มาเขาต้องหัวไล่ให้เราด้วย
มีเสื้อ มีเสื้อด้วยแฮะ สวัสดีครับ
ไหนไหนเสื้อ
นี่เสื้อ
เฮ้ยพวกเศษผ้า เก็บมือไว้พวก
แล้วแต่ผ้าเราสามารถทำมาเป็นแบนเนตได้
ใช่
เว้ยระวังระวังระวัง
เสื้อด้วยนะ
เว้ย
แล้วเสื้อด้วยนี่เสื้อด้วยเสื้อจะทำมาเป็นเศษผ้าแล้วเศษผ้าทำเป็นแบนเนจ
รถจะพังอีกแล้ว
ถ้าเจอพวกเสื้อเก็บมาด้วย เนอะ
สกิเออดับ
ไซกะฮะ
ไฟ โอ้ยซากิซากะ
ไซกะฮะ
ดับไป ดับไป
เฮ้ยกระเป๋าที่ใหญ่กว่า
กระเป๋าที่เราใช้เนี่ยแหละใหญ่ที่สุดแล้วมั้ง
ไม่มันมีสีน้ำตาลใหญ่กว่านี้อีก
นั่นเหรอโอเค
รถจะพังอีกแล้ว ต้องหาคันใหม่
เนอะ
มีกระเป๋านักเรียนดรอปด้วย
โอเคฮะได้แบนเดจมา
มา
สองอัน งอ ครับแล้วเป็นไงล่ะ
เราได้มาหนึ่งอันเอง
เราคราฟอ่ะ
เจอรถตำรวจอะ
นี่เนี่ย
ใครเจอปั๊มน้ำมันไหม มีรถตำรวจอยู่หลัง
เจอแต่มอลลี่อ่ะ
โอ้ยโอ้ยน้ำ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 ต้องการพอดีดริงแป๊บอุ้ยธนูใครมีคันธนูบ้าง
มีแล้ว
ไม่มีฮะ
ฮะ
ไม่มีฮะ
อะไรอีกคนอ่ะ
มีฮะ
มีนะครับ
มีก็เอาไปใช้นะ
ไม่
กำ
โอ้ยผีคาน ใครมีแบนเดจไหมครับ
ใช้ไปเมื่อกี้ครับ
เหลือ5แล้วครับ
<laughs> เดี๋ยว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 
มีฮะมีฮะผมเพิ่งคราฟมาสองอัน
เมื่อกี้เขาครับมาไปหาผู้หญิงตุ๊ดนั่นเลย
เอฟมีครับ
เงอะ
เข้าไปหาแล้วครับนั่นนะครับตัวหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมเป็นผู้ชายนะ
เออ Help me please
เราเอา bandage ไปให้เขาก่อนที่เขาจะเสียชีวิตตายไปโคนันเดี๋ยวโคนันโคเดี๋ยวโคนันช่วยไม่ได้นะ
โอ้ย เออ
<laughs>
มันเพิ่มแค่10เองอะเอาไป2อันเลยแล้วกัน แต่น้ำไม่ให้นะ
เออ ใจร้ายจัง
ยาถอนพิษอยู่ไหนอะ เอามียาถอนพิษบ้างอะติดพิษ50%
กำลังหาอยู่
เฮ้ยในตัวเรามีอยู่2อันไม่เป็นไรฮะ เฮ้ย
ขออันหนึ่ง
ติด 81แล้วครับ
ถ้าลด 50% มันลดแค่5เองอะอันนึงอะ
เราเจอกระสุนลูกโม่
ใค รติดเชื้อ 80% นะ
81แล้วครับคนเดิม
อะไรนะ
<laughs> คนเดิม
ตายสไตล์เหรอหรือว่าอะไร
ฮะ
นี่เลย อะไรฮะเรามีกล่องส้มนะเขากล่องส้มจะลดประมาณ20กว่าไม่เป็นไรฮะเราเยอะกว่า หนับแดกไหม
เราได้กระสุนลูกโม่จะเอาเปล่า
คอยยังชั่ว เอาครับเอาทุกอย่างนะตอนเนี้ย
เอา
โห ยากระป๋องส้มลดจนเกือบหมดเลยอะ <laughs> โชคดีให้เรากล่องฟ้า
โอเคมีแม็กแล้ว มีรถตำรวจอยู่ข้างหลังอะใช้ได้ปะ
น่าจะใช้ได้นะ พิซซ่าคลิก อืม บอท พวกมึงไม่มาจริงๆใช่ไหม
เต็มเบอร์
<laughs> อย่า
ทำไมถึงทำกับฉันได้
อยากจะเล่นนี่ แม่
เพราะเกมนี้ถ้าเกิดไม่มีเนื้อเรื่องมันน่าเบื่อนะมันก็ต้องสร้างเนื้อเรื่องขึ้นมาเองเฮ้ยเจอธนูด้วยอ่ะ
ก็ นั่นแหละที่เราบอกอ่ะ
เอาเปล่า
คนที่มีคันธนูก็น่าจะใช้ได้นะ
เรามีธนูอ่ะ
ตอนนี้กำลังหาพยาบาลอยู่
เฮ้ยเรามีลอนโบ ลองโบ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรที่ยิงธนูดิไม่ใช่ลูกธนู
รถตำรวจจะมายังไงวะเนี่ย
ไม่มี น้ำมัน
แต่ผมจะทำให้มันมีน้ำมัน
อะไรฮะ
เฮ้ย
เออ
โอเคได้ละรถผมขอเอารถตำรวจ
เอื้อดับอนาถ
ดับไปดับไปได้แล้ว เกินไหนเกินไหนบอกก่อน
รีสปอนมา
เกินไหนเกินไหน
เกิด
สมสม
อะไรวะ
เอ้ยเนาะ
โหดละ
โหดร้ายจัง
ทำไมโหดร้ายอย่างนี้
โหดร้าย
เกิดเมืองไหนก็
ไหน
ผมไม่มีใครตอบไม่มีใครตอบเขาเลยเหรอ
ไม่รู้มีหลุมศพเยอะๆ
ขอไอ้ที่มันแก้ไอ้แก้ไวรัสหน่อยเร็วเร็วเร็ว
เจอรถด้วย
ขอหน่อย
อะไรอ่ะ แก้ไวรัส
ไอ้เขียวๆอะ
เอ๊ะมันมีเหรอ
วิตามินอะไรก็ได้เอามาเหอะมีปะวะ
หมดแล้วอ่ะ
ปืนขอ ดาบขออาหารขอ ขอกินอาหารแป๊บ
เฮ้ยธนูนี่ไง
อ่าฮะ สุนปืน ปืน กระเป๋า
ไม่เกรงใจเพื่อนที่ตายไปเลย
อ่า <laughs>
ทำไมทำกับฉันได้อุ้ยหลบแบบดิจิตอล อ้าวเจอรถแล้ว ขอบคุณพระเจ้า
ผู้สร้าง ผู้สร้างผู้รอดชีวิตคนนั้นนะคือผมเอง
ขอบใจมากเลยรถไม่มีน้ำมัน
จริงๆมันไม่ใช่นะ เป็นเขาเป็นผู้รอดชีวิตจริงๆ
อืม
โอ้ยเจอแล้วน้ำถังน้ำมัน
อ่ะรู้สิเนี่ยผมไม่ได้แตะคีย์บอร์ดเลย
หนึ่งดอกเฮ้ย
เงือก
งึก
เงือก บ้านหลังนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย นั่นไงมีกระเป๋า
เว้ยกระตุกกระตุกบ้าไอ้บ้าเอ้ย มีกระสุนเก็บแป๊บ
โอ้ยชิบหายงานงอก
ถัง จะถังน้ำมันอีกแล้วโอเค
ไปแล้ว
เฮ้ย
อยู่ในที่ตำรวจ ส่งตังมา
ส่งใครมารับก่อนก็ได้
เจอ เฮ้ย ฉันเจอมอร์ฟีนใช่เหรอวะ
ส่งใครก็ได้มารับทีตอนเนี้ย
ใช่ฉันเจอมอร์ฟีน ฉันต้องการมอร์ฟีนใช่ใช่มันแล้วมอร์ฟีนทำอะไรได้ เฮ้ยมันช่วยเลือดเลือดเหรอ What the
เดี๋ยวขอดูดน้ำมันจากรถ
ตำรวจ
กูได้รถแล้ว
คันอื่นมาใส่รถตำรวจก่อนรถตำรวจนี่นั่งสิกี่คนนะสี่คนนะ
เจอ potato กับเจอเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วอู้ได้แล้วน้ำมันก็
ดูดแป๊บ อ้าว ดูดคันขาวมาใส่ตำรวจ
ไม่สนกูดิง
ตำรวจนะ
ใคร แล้วใครมาการีน่าตอนนี้เดี๋ยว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  เดี๋ยวใจเย็นครับไทย
หายออกไม่ได้
ดูดคันขาวมาใส่รถตำรวจนะ
เจอที่ใส่น้ำได้ไม่อั้นแล้วอะ
เจอรถแต่ออกมาไม่ได้
อุ้ยอุ้ยโอ้โหเมื่อกี้ซอมบี้แม่งฟิวชั่นกัน โอ้โหแม่งรวมตัวกันเป็นไอ้อ้วนเลย โอ้โหตกใจหมดเลย เอ้ยเอ้ยเออ
โอเคเราตำรวจเราตำรวจเต็มแล้วฮะ ไม่เชื่อหรอ ได้
ฮะ อ้าอ้า เอ้ย บ้าเอ้ยใครมี bandage บ้างเนี่ย
โอเคฮะผมเจอเศษผ้าเต็มเลยเดี๋ยวดูก่อนว่าครับ
ทำ bandage ให้ผมด้วยนะ
เงอะ
ผมกำลังจะไปหาพวกคุณเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่เอา
จะ survival ไปหา
นี้ใช้ไปก่อนแล้วกันเหลือแค่หนึ่งลูกเองใช่ป่าวะ ใช้เอ้า ใช้ ใช้ไป เอ๊ะเดี๋ยวนะลูกซองนี้หายากหรือเปล่าไม่สนใจ
เอ๊มันครับ
ไม่สนไม่สนทิ้งไม่ทิ้งไม่
อ๋อมัน
ตัวไหนเยอะสุดเราเก็บไว้อันนี้
ฮะ ฮะ
36 แล้ว
เอ้า อ๋อนี่มันที่ตัวเราตายนี่นะตายอยู่ที่นี่เอง
เว้ยเนาะ
วอดเราตายที่นี่ได้อย่างไร
เหมือนเห็นแสงไฟ
ตายที่นี่ได้ไงวะ เขาเจอศพตัวเอง
อุ้ยอุ้ย
วอด
ไม่ได้ยินเสียงปืนเฮ้ยเห็นแล้วใครอยู่ตรงนู้น
เขาเอง
เห็นแสงไฟไหม
โอ้โห แป๊บนึงตีซอมบี้อยู่ ฮัลโหล
อยู่คนละฝั่งกันแม่น้ำเลย
เฮ้ยได้อะไรสักอย่างด้วยแป๊บนึง อะไรวะเนี่ย
ว่ายน้ำไปหาแล้วกัน
โอ้ ได้ตัวซูมด้วยฮะ กด R ใช่ปะเดี๋ยวนึงกดแต่วะ กดคลิกขวาไม่ใช่ กดอะไรวะ ที่มันจะสวมปืน เดี๋ยวจำไม่ได้ว่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ยูริ magazine What the ยูริ
คาแมนเดตก่อนนะ
งามปม
รอแป๊บนะ
โอเคฮะเศษ52อันครับแมนเดตได้7อันฮะง้อ คุ้มเปล่า
ตอนนี้ครับเดี๋ยวนะครับ bandage ไงอะ
เออ
ครับ bandage ไงบอกหน่อย
อ๋อ ก็เศษผ้ามาเศษผ้ามา2อันอะได้แมนเดตอันนึง
งั้นเหรอวิวิ โอเค
เดี๋ยว มันบอกกันแล้วกูละ
อืม
แล้วกูล่ะ
ไม่สนใจ ช่วยกูด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะมันต้องพูดอย่างนี้ ช่วยกู ด้วย What the
เล่นกันเต็มที่เลยอ่ะ
แน่นอนครับผม
อย่าเพิ่งออกจากเมืองนะจะถึงแล้ว ว่ายน้ำ ข้ามฟากมาเลยทีเดียว
มาเดี๋ยวเรามาเจอกันแล้วก็มาปิดคลิปซะ จะประมาณเกือบ30 นาทีแล้วล่ะ
อืม
โอเคสวัสดีครับ ใส่กะ What the fuck
เออ อะไร
ฉันไม่ได้จะให้นายนะ
แต่มันนุกกวางนี่
เก็บไป เก็บไปของอีกคนหนึ่งอะนะแล้วก็นี่ซูมนะแล้วก็ถังน้ำอีกหนึ่งอัน
เออไม่คิดจะเหลือให้เราเลยเหรอ
เออ ไม่คิดจะให้มันเหรอ
ก็คิดจะให้อยู่นะแต่ต้องการคือตอนนี้เราต้องการวิตามินไงเรา7 73แล้วคอยดูมันเก็บไปแล้ววะไม่ต้องเอาไปขอเอง
<laughs>
ขอไอ้ที่มันแก้ไอ้แก้อะไรพิษหน่อยดิ
เฮ้ยเนี่ยแบนเดดมี7อันแบ่งคนละอะไร นี่มีเอาไปสอง
คือ ต้องการไอ้ที่แก้ไวรัสไอ้นี่
ไม่เอาแบนเดดใช่ไหม
ไม่ใช่ โอ้ยไอ้เขียวๆอะ
อ๋อ
73ไอ้เขียวๆอะ73แล้วเนี่ย
แถวที่ถือเนี่ยเหรอ
โอ้ ของเขาดิ
เออ
มีวิตามินอะไรไหม
ไม่มีอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
กระเป๋ากระเป๋าอยู่ไหน
ปกกระเป๋ากระเป๋าอยู่นู่น
ส่งกระเป๋ามา
กระปืนกระเป๋าอยู่นู่นแต่ปืนอยู่นี่
กระเป๋าอยู่ไหน
พออยู่นู่นแต่ปืนอยู่นี่
ปืนยังมันเอากระเป๋าก่อนตอนเนี้ย
เฮ้ยเกาะ
โอ้ย
เจอเกาะใส่เกาะแป๊บ สวมเกราะ ปึ๊บนี่หล่อเพี้ยว
กลัวเปล่านะกลัวเปล่า
ไม่ โอเคมาไปหาเขากันเถอะเดี๋ยวเราไปปิดคลิปตรงนั้นแหละ สวัสดีครับ
คุณเป็นใครครับ
เอาของไปครับ ขอบคุณแต่ผมโดมา ผมผิดไปแล้วให้อภัยผมด้วยเถิด
ไม่ให้อภัยหรอก
แต่อะไรจัง
อืมอืมทุบด้วยไฟฉาย
เดี๋ยวนะเรา
เนี่ยไฟฉายสองหน้า
ใส่ไก่ไหนโอเคมาตรงนี้มานี่แม่เช้าพอดีเลยมาตรงนี้มาเร็วใส่กะ อืม อะไร ส่วนมีเยอะไม่ต้องห่วง โอเคผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมมาติดตามพวกเราด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผมกับเกม Unturned นะครับ part 2ลืมติดตาม
งึ
โอ้โห อุ้ย
แสงสีนี่มัน ตกน้ำไปแล้ว
แล้วผมก็อย่าลืมมาติดตามพวกเราด้วยนะครับผมก็บ๊ายบายครับผมยูสเกนที่เดเจียปืนครับผม
เงอะ
แม่งสไลด์กับถนน
เจอกันนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายเป่าบ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อย